ตอนนี้นักลงทุนทั่วโลกมีความหวังนะคะว่าทางด้านของสหรัฐและก็ยุโรปนั้นจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในเร็วๆนี้นะคะก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้ดัชนีตลาดหุ้นในฝั่งของดาวโจนส์นะคะวันศุกร์เนี่ยปิดตลาดถือว่าขึ้นมายืนอยู่เหนือระดับ 13,000 จุดได้นะคะหลังจากที่หลุดลงไปเนี่ยหลายเดือนแล้วนะคะถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเลยทีเดียวส่วนบ้านเราเองเช้านี้ตลาดหุ้นไทยก็เปิดในแดนบวกเป็นทิศทางเดียวกันกับเพื่อนบ้านนะคะย้อนกลับไปดูภาพวันศุกร์เนี่ยก็บวกนะคุณผู้ชมประมาณ
ครับ
5 จุดยืนที่ 1,178 จุดนะคะมูลค่าการซื้อขาย 26,000 แล้วก็ล่าสุดค่ะดัชนีหุ้นไทยบวกขึ้นมาแล้วหลายจุดเลยทีเดียวนะคะขึ้นมาที่ 1,195 จุดแล้วมูลค่าการซื้อขายนาทีนี้ดูเหมือนว่าอาจจะยังเบาบางอยู่นะคะส่วน5อันดับหลักทรัพย์เนี่ยเช้านี้ก็จะเป็นกลุ่มแบงค์นะคะที่ฟื้นตัวขึ้นมา K-Bank บ้านปู SCB CPF แล้วก็ Advance นะคะทิศทางในวันนี้แนวโน้มจะสดใสขนาดไหนพูดคุยทิศทางหุ้นไทยกับทางด้านของกรรมการผู้จัดการจากบล.กสิกรไทยนะคะเราอยู่ในสายกับคุณเผดิมภพสงเคราะห์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ตลาดหุ้นในกรอบสัปดาห์นี้เนี่ยน่าจะเป็นยังไงบ้างฮะรวมถึงเช้านี้ด้วย
ค่ะ
ครับผมก็มีการ rebound ขึ้นมานะครับ เพราะว่าหลังจากที่มีการประกาศตัวเลขทางเศรษฐกิจของอเมริกานั่นคือตัวเลข GDP ออกมาเรียกว่าก็ลดลงนะฮะจากไตรมาสที่ 1 อยู่ที่ 1.9% ไตรมาสที่ 2 ปรับลงเหลือแค่ 1.5% ความจริงแล้วเศรษฐกิจก็คือชะลอตัวนะครับหุ้นควรจะปรับลดลง
ครับ
นั่นแหละสิคะ
แต่ทุกคนตีความว่าน่าจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาคของอเมริกาก็คือจะมีการประชุมธนาคารกลางสหรัฐพอดีนะครับวันที่ 31 ก็คือวันพรุ่งนี้
ค่ะ
นะครับแล้วก็การประชุมของธนาคารกลางยุโรปก็วันที่ 2 สิงหา ทุกคนก็ตีความว่าน่าจะมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของทางภาคทางอเมริกาด้วยและก็ทางยุโรปด้วยนะครับหุ้นน้ำมันสินค้าโภคภัณฑ์นะครับก็เลยปรับตัวขึ้นมาสูงขึ้นแต่อย่างไรก็ตามนะครับในภาพของการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจนั้นยังมีต่อเนื่องก็คือวันที่1นะครับจะมีการประกาศตัวเลขภาคการผลิต3ทวีปพร้อมกัน
ครับ
นะครับในส่วนของจีนก็คือประกาศตัวเลข PMI ภาคการผลิต ของยุโรปก็ PMI ภาคการผลิตนะครับแล้วก็ในฝั่งของทางอเมริกาคือประกาศตัวเลข ISM ภาคการผลิต นะครับนั่นก็หมายความว่าถ้าจุดนี้คือลองดูว่าจะมากกว่า 50 หรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้ทั้ง3 indicator ดังกล่าวนั้นทิศทางเนี่ยต่ำกว่า 50 จุดทั้งนั้นเลยนั้นถ้าออกมา สูงกว่า 50 จุดก็เป็นไปได้ทั้งสองเด้งก็คือมองด้านบวก ก็คือว่าภาคเศรษฐกิจนั้นกำลังจะฟื้นตัวช่วงของไตรมาสในช่วงของเดือนกรกฎาคมแต่ถ้าออกมาไม่ดีอันนี้ก็ความคาดหมายเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจก็จะออกมาอีกครั้งหนึ่งแผนภาพวันนี้คือว่าก็คงเป็น
ครับ
rebound ตามสถานการณ์ของต่างประเทศนะครับที่ปรับตัวสูงขึ้นรวมไปถึงในภาพของทางเทคนิคนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาถึงแม้ว่า index ปรับลง
ค่ะ
แต่ว่าก็ไม่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย 75 วันนั่นคือแถว1172นะครับวันศุกร์ต่ำสุดแค่ 1173นะวัน
ค่ะ
ครับ
นี้ก็มีการ rebound แต่ว่าการ rebound นั้นกำลังชนที่แนวต้านก็คือ 1,190 จุด นะครับตรงนั้นเป็นแนวต้านสำคัญนะก็ทำให้หุ้นในช่วงนี้ค่อนข้างจะผันผวนพอสมควรครับ
ค่ะกลยุทธ์ในช่วงนี้แนะนำนักลงทุนนิดนึงค่ะ
อืม
ครับผมเนื่องจากว่าช่วงนี้สังเกตว่าทุกคนรอปัจจัยใหม่ ปริมาณการซื้อขายเริ่มหดหายลงไปเลยนะครับวันนี้เหลือเป็นแค่ 2,800 กว่าล้าน
ค่ะ
ครับ
นะครับนั่นก็หมายความว่าทิศทางของหุ้นถ้าเป็นหุ้นขนาดใหญ่ รอดูประกาศตัวเลขทางเศรษฐกิจก็คือตัวเลขภาคการผลิตของทั้งจีนยุโรปแล้วก็อเมริกาวันที่1นะถ้าจะชอบหุ้นตัวใหญ่นะฮะ
ครับ
ถ้าออกมาปรากฏว่าตัวเลขมีการ rebound ขึ้นมาแล้วก็เหนือกว่า 50นะครับผมเชื่อว่าหุ้นสินค้าโภคภัณฑ์ก็จะปรับตัวขึ้นทันที
ครับ
นะคือประการที่1ประการที่2ก็คือว่าวันที่31นะครับดูทิศทางของตัวเลขของธนาคารกลางสหรัฐดูทิศทางของธนาคารกลางยุโรปนะครับว่าจะออกมามีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือไม่อย่างไรนะครับ
ค่ะ
อืม
ถ้ามีปุ๊บนะครับหุ้นก็ควรจะปรับตัวสูงขึ้นได้ดีแต่ถ้าไม่มีก็คือซึมต่อ อันคือหุ้นใหญ่เนี่ยฝากความหวังไว้วันที่1หรือ2สิงหาคม
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดสถานการณ์ที่มันไม่ชัดเจนหุ้นขนาดเล็กก็อาจจะกลับมาน่าสนใจนะครับต้องดูว่าเราเลือกแบบไหนนะครับอันถ้าเบื่ออินเด็กซ์ทะลุ1190ข่าวดีคงเข้ามานะครับมันดูที่1190เป็นหลักนะครับว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านครับ
ครับ ฮะอย่างนี้ทางธนาคารกสิกรไทยให้หุ้น
ค่ะ
top pick เป็นตัวไหนบ้างฮะสำหรับวันนี้
ครับผมคือถ้าเผื่อเป็นภาพของกลุ่มตัวใหญ่นะครับเราชอบ PTTGC
ค่ะ
นะครับเรามองว่าค่าตัวปิโตรเคมี spread การค่าการกลั่นและปิโตรเคมีเนี่ยเริ่มมีทิศทางที่ปรับตัวขึ้นได้ดี
ครับ
อันถ้าเผื่อสมมติว่าข่าวมีข่าวเชิงบวกก็แนะนำ PTTGC นะครับแต่ว่าถ้าเผื่อข่าวในเชิงโอเคว่าซึมๆอยู่นะครับแล้วหุ้นขนาดเล็กกลับมาเนี่ยผมยังมองหุ้นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะครับโดยเฉพาะอสังหาริมทรัพย์ที่ขนาดเล็กนะครับแล้วก็มี price book ต่ำๆนะเราชอบหุ้นของปินสิริแล้วก็บางกอกแลนด์ครับ
ค่ะ
อืม
ถ้ามีการคาดการณ์ไหมคะมีการทำสมมติฐานไว้ไหมคะคุณเผดิมภพว่า QE 3มาไม่มายังไงตลาดหุ้นไทยจะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมคือในภาพของตัวปัจจุบันนะครับการออก QE 3เนี่ยผมอาจจะมองน้ำหนักอาจจะไม่มากนะครับคงต้องดูมาตรการอื่นๆอย่างเช่นการทำให้เงินดอลลาร์อ่อนนะครับก็อาจจะเป็น
ค่ะ
QE 3ก็ได้นะครับก็คือสังเกตว่าตอนนี้เงินดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้นเรื่อยๆนะครับล่าสุดก็ไปประมาณแถว84จุดในคือตะกร้าเงินนะครับแต่แข็งสุดมาตั้ง84ตอนนี้ก็เริ่มอ่อนค่าลงมานั่นก็หมายความว่าเราอาจจะเห็นมาตรการอื่นๆนอกจากเรื่องของ QE คือการทำให้เงินดอลลาร์อ่อนค่าลงมานั้นผมมองโทนในเรื่องของหลังวันที่1สิงหาเนี่ยผมมองในโทนบวกมากกว่าลบ
ครับ
มองบวกมากกว่าลบนะครับก็คือว่าตัวเศรษฐกิจออกมาก็ ไม่เป็นไรนะครับก็จะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแต่ถ้าออกมาดีเลยเนี่ยผมคิดว่าหุ้นก็จะปรับตัวขึ้นได้ดีนะครับแต่ว่าคงต้องดูความเชื่อมั่นหลังวันที่2หรือว่า1สิงหาคมมากกว่าก็คือสัปดาห์หน้าเราเห็นความชัดเจนที่มากขึ้นนะครับโดยเฉพาะวันจันทร์เรามาคุยกันใหม่ว่าจันทร์หน้านะครับมาดูกันใหม่ว่าทิศทางของหุ้นนั้นเป็นอย่างไรครับ
ค่ะ
ครับเอาละครับขอบคุณมากครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณเผดิมภพสงเคราะห์นะคะจับตาดู1190นะคะว่าจะฝ่าไปได้ไหมถ้าหากว่าฝ่าไปได้ข่าวดีจะตามมานะคะแล้วก็ช่วงนี้ถ้าหากว่าให้แนะนำกันจริงๆก็จะเน้นในกลุ่มของสินค้าโภคภัณฑ์ที่เริ่มมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองนะคะ
ครับ อืม ให้ไว้ทั้งหมด2ตัวด้วยกันฮะทาง
ค่ะ
PTTGC นะครับแล้วก็ทางถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็เน้นขนาดเล็กอย่างแสนสิริก็น่าลงทุนเหมือนกัน
ค่ะ ไปดูตลาดต่างประเทศกันต่อเลยนะคะ ไปที่ฝั่งของสหรัฐกันค่ะ คุณผู้ชมเมื่อค่ำคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นมาถึง 187 จุดเลยนะคะ ดาวโจนส์ขึ้นมายืนอยู่เหนือ 13,000 แล้วนะคะ 13,075.66 จุดค่ะ ถือว่าปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเป็นครั้งแรกนะคะในช่วงตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา เพราะว่าตอนนี้ตลาดคาดการณ์นะคะว่าทั้งฝั่งของยุโรปแล้วก็สหรัฐนั้นจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเอง NASDAQ ก็บวก 64 จุดนะคะ S&P บวกขึ้นมา 25 ฝั่งยุโรป FTSE บวก 54 CAC บวก 73 ค่ะ DAX บวก 106 ส่วนตลาดหุ้นในเอเชียเช้านี้ก็บวกกันทั่วหน้าเลยนะคะ โตเกียวขึ้นมาแล้ว 51 สิงคโปร์ขึ้น 20 ค่ะ ห่างเสียงฮ่องกงบวก 254 เวทไต้หวันบวก 39 มะนิลาบวก 46 นะคะ ส่วนอินโดนีเซียบวก 32 ค่ะ มาเลเซียบวก 2 โซลบวกขึ้นมา 15 ส่วนบาทไทยเช้านี้เปิดตลาดแนวโน้มอ่อนค่าค่ะ 31 บาท 54 สตางค์ถึง61 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะ จากที่ปิดตลาดไปเมื่อวันศุกร์ 31 บาท 50 สตางค์ถึง 56 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะมาดูน้ำมันดิบกันหน่อย
ครับ
น้ำมันดิบในตลาด NYMEX นะคะ WTI เมื่อวันศุกร์เนี่ยเพิ่มขึ้น 74 เซนต์ล่าสุดนะคะ ปิดที่ 90 เหรียญ 13 เซนต์ส่วนเบรนท์ค่ะ ขึ้นมา 1 เหรียญ 21 เซนต์นะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 106 เหรียญ 47 เซนต์ทองคำปรากฏว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องเลย หลังจากที่ยืนอยู่ใน 1,600 ได้นะคะ ราคาทองล่าสุดเนี่ยวิ่งขึ้นมาที่ 1,621 เหรียญแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าแนวโน้มวันนี้จะเป็นยังไงนะคุณเปียรักษ์
ราคาทองคำนะครับตอนนี้นะฮะสำหรับในประเทศไทยนะครับคงที่นะครับทองคำแท่งรับซื้อ 24,100 บาท ขายออกนะครับ 24,200 บาท ส่วนทองรูปพรรณรับซื้อ 23,755 บาท ขายออก 24,600 บาทนะครับส่วนกลยุทธ์ในการลงทุนทองคำประจำสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราพาไปพูดคุยกันครับกับทางคุณณัฐธีนะฮะจุฑาวรากุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทคลาสสิกโกลด์ฟิวเจอร์ครับตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณธนวัฒน์คุณปิยรักษ์
ค่ะ ดูแนวโน้มราคาทองคำนี่เรียกได้ว่าเป็นขาขึ้นหรือยังคะ
ค่ะสำหรับราคาทองคำนะคะ ก็อย่างที่เราบอกกันไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะคะ ว่าราคาทองคำก็ยังมีแนวต้านที่สำคัญที่ระดับ 1,640 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์อยู่นะคะ แนวต้านนี้นะคะ ถือว่าราคาทองคำก็ยังไม่สามารถผ่านตรงนี้มาได้เป็นระยะเวลา 2 เดือนกว่าๆแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นที่ระดับ
ครับ
1,640 อาจจะมีแรงเทขายออกมาบ้างนะคะ ต้องดูว่าถ้าราคาทองคำสามารถเบรกผ่านจุดนี้ไปที่ระดับ 1,640 เหรียญขึ้นไปนะคะ ถึงจะยืนยันว่าเป็นขาขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ ก็ต้องดูว่าราคาทองคำจะสามารถผ่านกรอบไซด์เวย์ตรงนี้ที่เป็นระยะเวลามานานแล้วได้หรือไม่นะคะ เพราะว่าสัปดาห์นี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่มีปัจจัยที่ให้ติดตามอยู่ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วนะคะ ราคาทองคำก็สามารถปรับตัวขึ้นมานะคะ อย่างต่อเนื่องตั้งแต่ ตั้งแต่ช่วงกลางสัปดาห์นะคะ หลังจากที่มายืนเหนือระดับ 1,600 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะ แล้วก็ปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ
ครับ
หลังจากที่ทางธนาคารกลางยุโรปนะคะ ได้ออกมาแล้วก็ยืนยันว่าจะทำทุกมาตรการนะคะ เพิ่มเติมเพื่อแก้ปัญหาวิกฤตหนี้ของทางยูโรโซนนะคะ ตรงนี้ก็ทำให้นักลงทุนนะคะ เชื่อมั่นมากขึ้น แล้วก็ทำให้ราคาทองคำปรับตัวบวกขึ้นไปนะคะ แต่ว่าถึงจะเห็นว่าตัวเลขสหรัฐอเมริกานะคะ ตัว GDP ไตรมาส 2 ที่ประกาศออกมาในวันศุกร์ก็ออกมาที่ระดับ 1.5% นะคะ ก็ถือว่าชะลอตัวลง แต่ว่าก็เป็นไปตาม ความคาดหมายนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าราคาทองคำหลังจากที่ไปเทสจุดสูงสุดที่ระดับ 1,630 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็ยังมีแรงขายออกมานะคะทำให้เช้าวันนี้เปิดตลาดมาประมาณ 1,622 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์ตอนนี้นะคะ ก็อยากจะให้นักลงทุนดูว่า สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็ยังให้แนวต้านของราคาทองคำที่ระดับ 1,640 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์ก่อนนะคะ ถ้าเกิดสามารถเบรกผ่านตรงนี้ไปได้นะคะ ก็ดูแนวต้านของสัปดาห์ที่ระดับ 1,660 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะ ส่วนแนวรับนะคะ ก็ให้ดูที่ระดับ 1,600 เหรียญก่อนนะคะ ว่าการที่ราคาทองคำถ้าเกิดว่ามีการย่อตัวลงมานะคะ แล้วก็ยังสามารถยืนได้ที่ระดับนี้นะคะ ก็มีโอกาสที่ขึ้นไป test แนวต้านอีกครั้งนะคะ ก็แนวรับของสัปดาห์ก็จะให้ที่ระดับประมาณ 1,600 เหรียญ หรือว่าถ้าหลุดก็ต้องที่ระดับประมาณ
ครับ
1,580 เหรียญนะคะ ถ้ามาดูกันเป็นเงินบาทบ้านเรานะคะ แนวรับของสัปดาห์ก็จะอยู่ที่ระดับประมาณ 23,850 บาทนะคะ 23,600 บาทบริเวณนี้นะคะ ส่วนแนวต้านก็จะอยู่ระดับประมาณ 24,500 บาท แล้วก็ 24,700 บาทนะคะ แล้วก็สำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็อย่างที่บอกว่าจะต้อง ให้ติดตามไม่ว่าจะเป็นการ ประชุมหารือทางออกทางวิกฤตหนี้ต่างๆนะคะ ระหว่างทางสหรัฐอเมริกาทางยุโรป แล้วก็ทางประเทศอังกฤษนะคะ รวมถึงการประชุมอัตราดอกเบี้ยของทางสหรัฐอเมริกานะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีการประกาศอัตราดอกเบี้ยและแถลงความเห็นในค่ำคืนวันพุธนะคะ แล้วก็รวมถึงการประชุมกำหนดอัตราดอกเบี้ยของทาง ECB ของทางยุโรปนะคะ ตรงนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีนะคะ รวมถึงวันศุกร์ตัวเลขของ การจ้างงานนอกภาคเกษตรเดือนกรกฎาคม ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลขที่นักลงทุนทองคำต้องติดตาม เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าในสัปดาห์นี้ก็มีหลากหลายปัจจัยที่ต้องติดตาม ก็ให้นักลงทุนดูในกรอบแนวรับแนวต้านที่ให้ไว้ค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะครบถ้วนค่ะคุณผู้ชม CEO จากทางด้านของ คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ นะคะแนะนำคุณณัฐธีจุฑาวรากุลให้แนวรับไว้ที่ 1,600 เหรียญนะคะว่าหลุด 1,600 นะคะลงไปรับต่อที่ 1,580 เหรียญแนวต้านสำคัญจะอยู่ที่ 1,640 เหรียญนะคะเป็นแนวต้านที่แข็งแกร่งแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ค่ะว่าถ้าหากทองเบรกขึ้นไปได้นั้นถือเป็นขาขึ้นนะคะต้องจับตาดูด้วยเพราะว่าตอนนี้ยังฝ่าไม่ได้นะคะราคาบ้านเราค่ะรับที่ 23,850 ต้านอยู่ที่ 24,500 ถึง 24,700 บาทนะคะ
ครับ
แนวโน้มทองคำยังผันผวนอยู่ก็เล่นตามกรอบนะคะ
เดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ามาติดตามประเด็นข่าวเศรษฐกิจที่น่าสนใจกันต่อครับ